ดีครับท่านผู้ชมอยู่ในช่อง Skibidi Tonluck CBBA เหมือนเดิมอันนี้กับธันวาคนดีคนหล่อคนดีคนเดิมนะวันนี้จะมาเล่นแมป A Dusty Trip เจ้าเก่าเจ้าเดิมรอบนี้จะมาทำอะไรกับอัปเดตใหม่นี้ก็คือ ระบบเป้าหมายแล้วสิ
ปล้นร้านลุงแดง หรือว่าเราจะปล้นร้านลุงแดง
โดยไม่ ก็เราก็เป็นรถปล้นร้านลุงแดงอะภารกิจในวันเนี้ย
ก็ใช่พวกเราไปปล้นร้านลุงแดงกันเลย
เอ้ยมาเข้านี่ปรับเลย10 คน มาเยอะๆเลยยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งเยอะยิ่งดีบอกเลยยิ่งเยอะยิ่งดีจะได้ช่วยกัน
อืม
มาเพื่อนมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่มีใครเข้าสักคนเลยนะ
เออจริง
อ่าใช่ไม่มีใครเข้าสักคนเลยเอ้ยโอ้ยใจเย็น
ว่า
โอ้ย
เราเคยใช้พรมวิเศษกัดจะไม่ถึง5,000 เมตรไปไกลๆถึงโกเท้าใช่ป่ะตอนนั้นเราก็เตรียมใจไว้แหละเออจะเบื่อรอนานๆใช่ป่ะแต่สิ่งที่พีคคืออะไรวะ เราดันไปเจอเลยป่ะ ดันไปเจอร้านลุงลอยอยู่กลางอากาศ
อะไร อ๋อใช่ใช่เอ้ยเลืม speedrun speedrun
แล้วพีคกว่านั้นคืออะไรปะลุงแดงไม่ยิงเราเลย เราขโมยของได้สบายๆอ่ะขโมยปืนขโมยเลื่อยขโมยอ่ะขโมยปืนเขาเฮ้ยเฮ้ยรถอ๋อเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันก็หายอ่ะใครเคยเจอบั๊กแบบนี้บ้างครับฝากคอมเมนต์มาหน่อยเพราะเดี๋ยวมันจะหายเองใช่ไหม นั่นเดี๋ยวลองประกอบมันจะหายไปเองเพราะเราไม่ได้เติมกันเลย
มันต้องเติมน้ำมันด้วยมันจะใช้น้ำมันได้หลายหลายอันด้วยหลายลิตรด้วย
ใช่ใครเคยเจอบ้างบั๊กนี้ว่าที่ว่ามันโผล่มาแล้วมันก็หายไป เดี๋ยวมันไม่หายเพราะตอนนี้ไม่หายเลย กลัวกลัวมันไม่หายแล้วเราไปใช้ได้อะ ใช้ได้ไหมแต่ว่าไม่ได้เนี่ยบอกแล้ว
หายแล้วหายไปละ
มันก็หายไป เคยเจออยู่แบบคิดว่าเพื่อนเขาเติมแบบไปเติมรถมา บางคนเขาก็เติมจริงนะแต่ว่าแต่แล้วเขาก็ออกเกมแต่บางคนไม่ได้เติมเพราะว่ามันเป็นบั๊ก มันบั๊กที่แบบจู่ๆแบบเราไม่ได้เติมเลยใช่ป่ะจู่ๆมันก็จะมีรถโผล่มาแบบเป็นรถของอมงกุฎ แล้วพอโผล่มาพอเรากำลังจะไปประกอบรถปุ๊บจู่ๆมันก็จะหายตัว มันมีทุกคนป่ะ
เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวเราเอาน้ำมัน เดี๋ยวเราขันรถให้
ได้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  ไป ขัดรถขัดรถช่างขัดรถ ขัดรถขัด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  ขัดรถแป๊บหนึ่ง สวัสดีก็อ้าวเฮ้ย
เอาอาหารไปด้วย
เอานี่ไปด้วยมะเอาเนี่ยเอาเนี่ย ไปไปหยิบหยิบ
ไม่ต้องเอาไปก็ได้
ไม่อยากไปอ่ะ เราเอ้ยเราสามารถ
เอาไปก็เอาไป
ใส่ล้อใหญ่ได้ไหม ไม่ต้องหรอกถ้าล้อใหญ่มันยากมันยาก ขับยาก เดี๋ยวไปเอานี่เดี๋ยวไปเอา
เอาเลย
ล้อจากรถตู้มาใส่ให้ไอ้ด้านหลังเราจะไปด้วยไปเก็บของ สงสัยอะว่าประตูห้องน้ำขายได้กี่บาท เพราะว่า
น่าจะขายไว้นะ
พอเราคิดว่าอะไรปะคนสร้างน่าจะตั้งใจให้มันมีอยู่จริง เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นบั๊กจริงๆอะเราว่าไม่ใช่บั๊กเพราะอะไรปะเพราะถ้ามันเป็นบั๊กจริงๆอะเขาคงเอาออกไปนานแล้ว
อืม
มันก็จริงๆไม่ต้องแก้ก็ได้
จริง
ไม่ต้องแก้ให้เหนื่อยเลยเขาก็แค่ทำการแบบ เออ ยังไงอะพูดยังไงดี
เอาประตูออก
ใช่เอาประตูออก แต่เขาไม่ทำไงแสดงว่าเขาตั้งใจให้มัน เป็นอย่างนั้น มันบั๊กอะ ไม่เอาไม่
ก็ออกเลย
ดึงไม่ออกเอ็งขับรถหน่อยขับรถไปได้นะแล้วใส่เครื่องยนต์ก่อนใส่เครื่องยนต์ใส่เครื่องยนต์เราเป็น speedrun แล้ว dream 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 speedrun ตึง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  มามามาเร็ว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  speedrun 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 รอบนี้เป้าหมายของเราคืออะไรล่าลูกแลนนะฮะเป้าหมายไม่ใช่5,000 กิโลอะไรไร้สาระไม่เอา เป้าหมายมันธรรมดาไปเป้าหมายของเราคือการ หยุดในการปล้นส่งของมีค่าให้หมดร้านลุงแดงลุงแดงรู้ปะเองรู้ปะลุงแดงคือใครรู้ปะ ลุงแดงคืออาจารย์โกโจเวอร์ชันเกษียณแล้ว
คือใคร เพราะ
เพราะว่ามันมีมุเกน
เออว่ะ
ก็เอง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเรา
ก็ยิงก็ยิงอันยัง
เดี๋ยวเรามานะแป๊บนึงนะ
เออ จวยมูนจวยมูน ที่เติมหม้อน้ำยังอยู่โอเคติดไฟหน้ารถ ไปแต่ถ้าไม่ทีตอนที่รถเสร็จเลยดีกว่า
บอก
ขับไปไหมประกอบรถเสร็จแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้ขึ้นตามเลยขึ้นมา
มามามาได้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 เดี๋ยวไปหยิบของก่อน มา เอาอาหารไปให้พร้อมกิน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 มาจริงบ้านเราจะบอกว่าลุงแดงเนี่ยเป็นพวกวัยรุ่นกินกับไร
อืม
ทำไมพูดอย่างนั้นรู้ปะ
ก็เหมือนมึง
ก็ดูลุงแดงดิขาย ขายชีสเบอร์เกอร์ในราคา25 บาทแต่ว่าพอเราจะขายให้ลุงอะ เออ ลุงลุงรับซื้อแค่1 บาท กินกำไรจัดอะ
เอาเฮ้ยทำไมเครื่องไม่ไปอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า กดเพราะก่อนหน้านี้เราเห็นอะไรแวบๆแป๊บนึง ขอเปิดดูหน้ารถ เข้ามาได้ไปได้ไง เฮ้ยอย่าบอกนะเองมาเราขับเอง มา
ได้ละ
งั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกเรารู้ว่ามันไม่ได้เป็นที่อันนี้แต่ว่าเราคิดว่าถ้าเอาอันนี้ไปด้วยมันจะนาน มันจะช้า เองมาถอดให้หน่อย เอาออกเอาออกโอเคป่ะเอา
ได้
มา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 ไป ขับเองขับเองรู้แล้วเองลืมกดสตาร์ทเนี่ยเลยที่แกอธิบาย
เราเปิดแล้ว
มา ดึงเบรกดึงเบรกมือลง เอ้ยดึงเบรกมือขึ้น
ลงแล้ว
ลงแล้วโอเค
เออ
เบิดกดกดสตาร์ท
เออยัง เออกูลงให้ละ
สตาร์ท สตาร์ทเครื่อง แล้วก็ ขับ ขับ เฮ้ยมันไม่ไปอะ
ให้เราไปเลยนะน้ำมันหมดเหรอ
อย่าบอกนะว่าน้ำมันรั่ว8 ลิตร
ไม่รั่วนะ8 ลิตรแล้วไอ้ที่เนี่ยน้ำมันมันครบป่ะ
น้ำมันเครื่อง
ครบป่ะครบป่ะ
มองไม่เห็นน่ะเอาไว้หน่อยเอาไว้
3 ลิตรอะไรลิตรแล้วก็หม้อน้ำหม้อน้ำหม้อน้ำสามเอ้ยไอเครื่องยนต์3 ลิตรหม้อน้ำ4 ลิตร
โอเคเฮ้ยรีบเข้ารีบเข้ารีบเข้ามันเปลืองน้ำมันกับนะ ไปไปไปรีบเข้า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 
หรือว่ามันติดทีวีวะ
แล้วเดี๋ยวมันติดทีวีเอาทีวีออก
เออได้ดีกว่าทีวีออก
อันทีวีออกไปแบนทีวีแบนทีวีครับที่นี่แบนทีวี มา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 ดึงเบรกมือลงยัง ลงแล้ว
ดึงออกแล้ว
กดเปิดรถอุ้ยอุ้ยมืออุ้ย เอาอุ้ย เดี๋ยวกดทับไทยดอกเลย มันไม่ไปอ่ะ เอ้ยแล้วเป็นไรเนี่ย
ออกแล้วเข้าใหม่
อย่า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 หาทำ ติดอะไรอ่ะ ดูแลว ลองดู เอาไม้ออกแล้วจะได้ไหม ไหน มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา กดสตาร์ทรถ โอ้ย โอเคนะคะคือตอนนี้ธันวาเขาก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันไปไหน เราเลยเปลี่ยนจากแบบ a dusty trip มาเป็นแบบนี้แทน เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบ a dusty trip แบบมันเล่นยากอะ เล่นยากมากบอกเลย เน็ตหลุดบ้างเอยรถสตาร์ทไม่ติดเอยนะที่มันไม่มีอะไรให้ติด สรุปก็คือไปไม่รอดนะฮะ คือเน็ตหลุดจบเลย เลยเปลี่ยนมาเล่นแบบนี้แทน Murder Mystery 2ก็คือนี่เป็นภาค2จริงๆมันนี่ภาคแรก แต่ไม่เคยเล่นมาก่อนในเกมนี้มีฟังก์ชันให้เต็มแบบโผล่ขึ้นมา นี่ท่าตัวนี้ นี่ skin ใหม่ของผมนะ Mutant Bacon skin ใหม่ Mutant Bacon เป็นการผสมผสานของ หลายๆ skin โอ้เปิดมาก็ได้เป็น innocent เลยผู้บริสุทธิ์ โอ้ไม่หนุกไม่หนุก ออกไม่ได้อะโดนขังอะโยไอมอน โอเคโยไอมอน อาจารย์เราจะคิดว่าจะรอดไหม เราไม่ได้บอกเลยนะเราต้องรอดอะแต่เราจะไม่เนียบหนีเฉยๆนะ แฮกตู้เซฟไงอะ เปิดตู้เซฟไง อันนี้ไม่รู้ ใครรู้บอกมาหน่อย ไงเพื่อน เอ้ยมีสัตว์เลี้ยงเลยเหรอแต่เราคิดว่าสัตว์เลี้ยงตัวถ่วงนะ เพราะสัตว์เลี้ยงมัน อะไรอะ ไม่มีมีดหรือปืนซิกเซฟ คุณต้องการให้ใช้บริการอะไรไหมครับพี่ I am staff, not player. I am staff only, staff only. Save, save, save. อะไรนี่หน่านี้มาเราจะออกมาเก็บไข่คิดว่าฆาตกรจะมาไหมฆาตกรเขาไม่มีหรอกบ้าในธนาคารน่ะมันจะมีได้ไง ไม่มีก็แปลกแล้วชื่อเรียกชื่อเกม Murder Mystery อัพอุ้ย Among Us เอ้ยเมื่อกี้นี้ในนี้มีท่อเอ้ยอย่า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 นะอย่าอย่าอย่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งตามมันวิ่งตามมันวิ่งตาม มันฆาตกรแน่เลยมันฆาตกรชัวร์มันฆาตกรไม่ไม่มันวิ่งตามใช่มันวิ่งตามอย่างนี้ Among Us จัด วิ่งตามไหมอันนี้อันนี้ไม่วิ่งเฮ้ยอันนี้ไปแล้วแสดงว่าไม่ใช่ถ้าเป็นจริงต้องตาม เออยังไงเบคอน เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ย oh my god oh my god ปืนมาแล้วได้ปืนแล้วฆาตกรอยู่ในนั้นยิงบัมบุมบุมยิง ยิง ยิง เอ๊ะเมื่อกี้ที่เห็นเขาถือมีดนะทำไมไม่ใช่เหรอผิดเหรออ้าวนี่เหรอฆาตกรคนนี้เหรอก็ตอนแรกก็เห็นคนอยู่ในห้องนั้นน่ะ แต่ว่ายิงไม่ทันน่ะยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้อ่ะ กดยิงแล้วมันไม่ได้ เศร้าเลยงานนี้ โห มามารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายคลิปนี้จะสั้นหน่อยขี้เกียจเล่น จริงๆก็จะเล่นแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรจริงใจเท่าไหร่หนึ่งบั๊กเดินไม่ได้สวยได้เดินไม่ได้โอ้มาตาต่อไปจะได้เป็นอะไรโอ้ผู้บริสุทธิ์มา มารอบนี้บอกเลย เราจะเป็นฮีโร่ให้ได้บอกเลยนะ ถ้ามันมีคนฆ่ากันอะบอกเลยผมจะไม่ตายคนแรกจำไว้เอ้ยทำไมหน้าหายหน้าหายอยู่ด้วยเฮ้ยมันเดินกันอย่างนี้เฮ้ยได้ได้ได้ไงได้ไงเฮ้ยโปโปเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง เจนเป็นผู้เบคอนผู้รักผู้หญิงอะเบคอนผู้หญิงอะนั่นน่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไง เห็นปะนั่นน่ะมันเดินอยู่นั่นน่ะแกนั่นท่านนายอำเภอครับไปฆ่ามันเลยครับถ้าท่านตายผมยิงโอ้ my god oh my god oh my god oh my god โอ้เกือบตีผมจะดีกับท่านนายอำเภอนะฮะถ้าท่านนายอำเภอตายเราจะรีบหลอยปืนของเขาย้อยย้อยปืนเขาทิ้งนะนะ Oh my god oh my god Among Us I found Among Us. Oh, oh my god นี่งับมีดลอยมาแต่ไกลเลย Oh my god Oh my god Oh my god สวัสดีเพื่อนโอ้นั่นไงนั่นไงอยู่นั่นน่ะอยู่ไม่เห็นว่าเราจะไปติดตามถ่ายทอดสดนะถ่ายทอดสดใกล้ๆเลยระยะประชิดเดี๋ยวพอคนที่นี่ไม่กลัวอะไรแล้วเพราะว่าในอำเภอกับฆาตกรสู้กันอยู่ใช่ไหม มาเร็ว Oh my gosh, Oh my god, Oh my god ลาลาดเวในอำเภอ ในอำเภอ หลัง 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 อุ้ย ทำไมมันบินได้อะ มันกระโดดแล้วติดอะ มันเป็น option ของเกมนี่เหรอ เรียบร้อย ชนะแล้ว easy win easy ฮ่าฮ่า noob ฮ่าฮ่า easy win มา ตาต่อไปจะได้เป๊ะ ผู้บริสุทธิ์ อันเนี้ย ประกาศเกี่ยวกับพนักงานไปกลับไปทำงาน ประกาศเกี่ยวกับพนักงานกลับไปทำงาน อ๋อ ก็คือบอกให้กลับ ไล่กลับ ให้กลับไปทำงาน อย่าอู้งานเลย เว้ย เสียวนะ เป็นไง เอ้ย โอ้ย นี่ไง มันไปจริงด้วย มันไปจริงด้วย บอส ไอ้ฟ้าว่ะ เมื่อกี้นี้เพิ่งบอกไปเองว่าจะไม่ตายคนแรกรอบนี้อะ เนี่ย ขอดูสีหน้าของคนที่ฆ่าเลย แก เนี่ย มาดูศพเราด้วยอะ แก แกนะแก ฉันจะตามหลอกหลอนและไปฆ่าแกในวันใดวันหนึ่งเนี่ย แกไม่รอดแน่ บอกแล้ว เออ บอกแล้ว เฮ้ย นั่นไง นายอำเภอ นายอำเภอ อยู่ด้านนอก ฉันขอให้แกตาย สาธุ สาธุ ขอให้ตาย สาธุ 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 ตายซะ แกไม่รอดแน่ นายอำเภอเห็นทุกอย่างหมดแล้ว โอเค ก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนั้นนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอาล่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้มีคลิป muder อีกหรือว่า dusty trip ต่อ ก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้ Skibidi Tonluck CBBA ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บายครับผม วู้ บ๊ายบาย วิ นายอำเภอมาแล้ว นายอำเภอมา นายอำเภอมา ขอดูหน่อยสักหน่อย นายอำเภอมาแล้ว นายอำเภอมา นายอำเภอมาแล้ว บอกเลยแกไม่รอดแน่เนี่ย เจอสีหน้าแล้วแหละ <laughs> มาดูกันว่าจะฆ่าได้ไหม ขอดูหน่อยตอนท้าย เรียบร้อย ก็คือจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะว่าคือนายอำเภอเนี่ย ไปแอบด้านหลังตรงกำแพงตรงนู่นนู่น แล้วจากนั้นก็แอบซุ่มยิงจากคนที่มันฆ่าเราตอนแรกกัน ฮ่าฮ่า noob สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าโดนฆ่าตายไปซะ ฮ่าฮ่า noob นี่คนดีคนหล่อคนดีคนเดิม เออ นี่ฮีโร่ของเรา The Lord of the King เอาล่ะ คลิปนี้ขอจบไปแล้ว บายจ้า วู้ ไม่ไปรอบสองทำไมเนี่ย ทำเพื่ออะไร